สวัสดีครับวันนี้เราจะมาศึกษาเนื้อหาในรูปของรูปกรวยนะครับ เป็นความรู้ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับ รูปกรวยนักเรียนเขาคงเห็นในท้องตลาดทั่วๆไปนะครับเช่น กรวยตักน้ำ กรวยกรอกน้ำ ไอศครีมรูปกรวยเห็นไหมครับแล้วก็ขนมต่างๆที่เป็นรูปกรวย ลักษณะเด่นของรูปกรวยคือฐานเป็นวงกลม แล้วก็มีจุดยอดแหลมถูกไหมครับ เนอะมันก็พวกกระโจมที่พักพวกนั้นนะครับนักเรียนคงจะได้เห็นนะครับ คราวนี้องค์ประกอบสำคัญที่เกี่ยวข้องในการคำนวณเกี่ยวกับรูปกรวยนี้จะมี3อย่างหลักๆคือมีสูงตรงหรือความสูงนะครับในภาพด้านขวามือนะครับสูงตรงนะครับ แล้วก็สูงเอียงเห็นไหมครับสูงเอียง แล้วก็รัศมีวงกลม รัศมีที่ฐานนี่ครับจะเกี่ยวข้อง3อย่างนี้3อย่างนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับนักเรียนสังเกตนะมุมนี้กลาง90องศา ความสูงหรือสูงตรงของกรวยต้องตั้งฉากรัศมีที่ฐานเสมอ นะครับอันนี้ครูทำภาพเคลื่อนไหวนักเรียนดูนิดหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับชัดเจนจริงไหมครับเมื่อภาพมีการหมุน นะครับ จะมีสูงเอียงสูงตรงและก็รัศมีที่เกี่ยวข้องกัน นะครับ ในการหาสูงเอียงความสูงแล้วก็รัศมีนี้ ถ้าโจทย์กำหนดให้มา2อย่าง ถามว่าอย่างใดอย่างหนึ่งเราก็สามารถหาได้โดยใช้ปีทาโกรัสถูกไหมครับ ปีทาโกรัสก็คือด้านตรงข้ามมุมฉาก ในภาพนี้สูงเอียงคือด้านตรงข้ามมุมฉากนั่นเอง ส่วนด้านประกอบมุมฉากทั้งสองคือความสูงรัศมี เพราะฉะนั้นถ้าเราหาปีทาโกรัสเราก็ได้เป็นสูงเอียงยกกำลังสองเท่ากับสูงตรงยกกำลังสองบวกรัศมียกกำลังสองนะครับนักเรียนก็จะหาองค์ประกอบ3อย่างนี้ได้นะครับ หน้าต่อไปครับ เราจะมาดู ความสูงของกรวย เมื่อกรวยมีความสูงมากขึ้นพื้นที่ปริมาตรหรือพื้นที่ก็จะมากขึ้นเห็นไหมครับ พื้นที่เท่าเดิมอยู่ที่ฐานนะพื้นที่ฐานของกรวยเท่าเดิมแต่ว่าความสูงจะเปลี่ยนไปทำให้ปริมาตรเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้เขาครูกำหนดให้รัศมีน้อยลงพื้นที่ฐานกรวยก็จะน้อยลงถูกไหมครับนี่ครับ ก็จะลดลงตามขนาดของรัศมี ที่เราจะมาหา พื้นที่ฐานของกรวยนะครับ นักเรียนดูจาก Excel นะครับกับ Excel ข้างล่างครับจะเห็นว่าพื้นที่ฐานของกรวยเป็นรูปวงกลมถูกไหมครับ พื้นที่วงกลมก็คือ pi r กำลังสอง ในหน้าที่นี้ เห็นไหมคอลัมน์ A นี้ pi นี่คือ r นี่ r pi มีค่า 3.14 ประมาณรัศมีในนี้จากภาพนี่คือ2ก็แทน2ไปถูกไหมครับ pi r กำลังสองก็คือรัศมีคูณ2ครั้งอันพื้นที่ได้ก็คือ 12.57 มันจะเปลี่ยนแปลงตามรัศมีนะถ้าครูเคลื่อนรัศมีใหม่นะเห็นไหมครับ รัศมีถ้าครูใหญ่ขึ้นพื้นที่ก็มากขึ้นตามเห็นไหมครับ โอเคครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ฐานเราได้แล้วนะครับจากภาพนี้นะครับ ได้ 14.93 ตารางหน่วยถ้ารัศมียาว 2.18 หน่วยนะครับ ต่อไปสูงเอียงสูงตรงนะครับมันจะขึ้นตามที่รูปร่างของมันรูปกรวย นะครับนักเรียนก็สามารถหาได้โดยจากพีทาโกรัสนะครับแต่ในที่นี้นี่ครูทำมาให้นักเรียนเห็นชัดเจนนะครับสูงเอียง 4.47 สูงตรง 3.9 รัศมีวงกลม 2.18 คราวนี้ถ้าเราจะหาปริมาตรของรูปกรวย ปริมาตรของกรวยก็หาได้จาก เศษ1/3คูณพื้นที่ฐานคูณความสูง พื้นที่ฐานก็คือพาย r กำลังสองนั่นเอง ความสูงก็คือ h นะครับ จากภาพนี้นะครับพื้นที่ฐานที่เราได้ 14.93 ก็มาจากพาย r กำลังสองนะครับ คูณความสูงคือ 3.9 และหารได้ 3 คำตอบที่ได้ปริมาตรคือ 19.41 ลูกบาศก์หน่วย นะครับถ้าคุณเปลี่ยนแปลงรัศมีใหม่ เห็นไหมครับปริมาตรก็เปลี่ยนไป ความสูงคงเดิมถูกไหมครับเพราะเราไม่เกี่ยวข้องกับความสูงตอนนี้นะฮะ แต่ถ้าคุณเปลี่ยนความสูงใหม่ ปริมาตรก็จะเปลี่ยนไป พื้นที่คงเดิมถูกไหมครับเพราะไม่ได้เกี่ยวพื้นที่เพราะพื้นที่เกิดจากพาย r กำลังสอง แต่ปริมาตรเปลี่ยนไปเพราะปริมาตรเกิดจากเศษ1/3คูณพื้นที่ฐานคูณความสูง โอเคไหมครับ นักเรียนน่าจะเป็นแนวทางในการคำนวณได้นะครับ สำหรับวันนี้ครูนิพนธ์ก็นำเสนอ การหา ปริมาตรและพื้นที่ฐานของกรวยในลักษณะภาพเคลื่อนไหวนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ